สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมบอสจากเพจและชื่อ channel เดียวกัน KAMIREVIEW ครับ ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิว Pamphlet จากประเทศญี่ปุ่นอีกเช่นเคยครับผม และ Pamphlet ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ SSSS GRIDMAN Gekijo Soshuhen หรือ Gridman แบบ Recap เพื่อเอามาฉายโรงนั่นเอง โดย movie ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องจากทีวีซีรีส์ทั้ง 12 ตอน มาตัดต่อใหม่เพื่อฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งตัวหนังมีความยาวทั้งสิ้น 2 ชั่วโมง 5 นาที เหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยดู Gridman ทางทีวีซีรีส์มาก่อน ก็สามารถที่จะมาดู recap อันนี้เพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดก่อนไปดูภาค Gridman Universe ได้เลยครับ โดย movie ตัวนี้ได้เข้าฉายที่ประเทศญี่ปุ่นไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2023 นี้เอง และในประเทศไทยตอนนี้เด็กได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาฉายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดรอบพิเศษชมก่อนใครวันที่ 2 กันยายนนี้ และรอบปกติวันที่ 7 กันยายน ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการครับ เดี๋ยวจะขอเล่าเรื่องย่อสักนิดหนึ่งนะครับ Gridman นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอกที่มีนามว่ายูตะนะครับผมได้ตื่นขึ้นมาที่ห้องของริกะ ที่บอกว่าเขานั้นนอนหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ ซึ่งยูตะก็สูญเสียความทรงจำแล้วก็ได้ยินเสียงกริดแมน ซึ่งก็เรียกหาเขาแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของกริดแมนเลยนะครับกริดแมนมาขอความช่วยเหลือจากยูตะเพื่อขอสถิตร่างและกลายเป็นมนุษย์ยักษ์ตัวใหญ่ เพื่อที่จะได้ปราบไคจูเหล่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่ออกมาอาละวาดในเมือง และแน่นอนว่าเหล่าไคจูเหล่านี้นั้น ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลัง ก็มาติดตามกันได้ที่ SSSS GRIDMAN เกกิโจโซชูเฮนได้กันในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการนะครับ เอาแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวตัว Pamphlet นั้น ผมขออวดสิ่งนี้ก่อน นี่ก็คือโปสการ์ดที่แถมมาให้กับผู้ที่ไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดรูป illust ตัวละครทั้ง 4 ตัวละคร และข้างหลังก็จะมีรหัสให้เรานั้นไปกรอกที่แอปพลิเคชัน Tsuburaya Imagination เพื่อที่จะได้ฟัง Voice Drama ตอนพิเศษที่ถูกทำแยกออกมาจากทีวีซีรีส์อีกทีครับ ซึ่งก็อาจจะมีลงแยกในภายหลังครับ เอาแหละ มาเริ่มรีวิวตัว Pamphlet กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่หน้าปกนะครับ สีของหน้าปกนี้มินิมอลสุดๆไปเลยครับ แล้วก็จะมี4ตัวละครหลักยืนกันอยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวกริดแมนนะครับ ยืนหันข้าง ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีแค่ตัวโลโก้ แล้วก็พื้นหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับไม่ได้มีอะไร พอเปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอกับ Introduction ของเรื่องนะครับ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงอย่างที่ผมได้เล่าไปข้างต้นนะครับ ในส่วนของหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสรุปเรื่องราวนะครับ ผมก็จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น รูปภาพบวกกับพื้นหลังสีขาวและตัวหนังสือสีดำเห็นไหมครับ อันนั้นก็คือจะเป็นการสรุปในแต่ละตอนนะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึงประมาณ 10 นาทีต่อตอน เพื่อสรุปว่าในตอนตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งก็ตัดมาจากทั้ง 12 ตอนในซีรีส์และเอามาตัดต่อใหม่รวมกันเป็นภาพยนตร์ 1 เรื่อง 2 ชั่วโมงกว่าครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าแนะนำตัวละครครับผม อย่างหน้าแรกนี่เลย พระเอกของเราฮิบิกิยูตะที่มาพร้อมกับเครื่องแปลงร่าง Primal Acceptor ที่สามารถแปลงร่างเป็นกริดแมนได้ ซึ่งยูตะเป็นมนุษย์คนเดียวที่ได้ยินเสียงของกริดแมนนะครับ มนุษย์คนอื่นจะไม่ได้ยิน หน้าต่อไปก็จะเป็นกริดแมนแบบ Primal Fighter ซึ่งเป็นร่างที่ได้ผสานกับยูตะเรียบร้อยแล้ว Initial Gridman ก็คือร่างที่ยังไม่ได้ผสานกับยูตะ แล้วก็ร่างกริดแมน The Hyper Agent ก็คือร่างที่แท้จริงของกริดแมนในเวอร์ชั่นละครโทรทัศน์ครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นตัวละครริกะนะครับผม ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นของ ยูตะเช่นเดียวกัน และตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งโชอุซึมิ ซึ่งเขาก็เป็นแฟนตัวยงของพวกไคจู และก็พวกโทคุซัตสึครับ และในส่วนของหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร support ของกริดแมนครับ มีซามูไรคาลิเบอร์แม็กซ์โบราแล้วก็วิทครับผม ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่มนุษย์นะครับ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมของกริดแมน ซึ่งในหน้าต่อไปก็จะเผยให้เห็นถึงร่างที่แท้จริงของพวกเขาว่าเป็นยังไงกันครับ และนี่ก็คือร่างที่แท้จริงของพวกเขานะครับ เป็นทั้งดาบ เป็นทั้งรถ เป็นทั้งตัวหุ่นยนต์ เป็นทั้งไอพ่น เป็นทั้งเครื่องบิน แล้วก็เป็นทั้งสว่าน ซึ่งทำให้กริดแมนนั้นไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวครับผม หน้าต่อไปก็จะเป็น ร่างต่างๆนะครับที่ปรากฏในเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Max Gridman Buster Gridman Sky Gridman หรือ Full Power Gridman ที่เป็นร่างสุดยอดนะครับ ขอบอกเลยว่าเท่ทุกร่างจริงๆฮะกริดแมนเนี่ย และแอนิเมชันตอนประกอบร่างเนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นสายหุ่นยนต์ต้องชอบอย่างแน่นอน หน้าต่อไปก็จะเป็นตัวละครเสริมนะครับ อย่างคนนี้เลยครับนิไดเมก็คือรุ่นที่2นะครับ เธอมีบทบาทสำคัญในเรื่องมากครับ ลำดับต่อไปก็แม่ของริกะไม่มีแม้แต่ชื่อด้วยซ้ำ แล้วก็เพื่อนๆของริกะ นามิโกะและฮัตสึครับผม ซึ่งก็ เป็นเพื่อนริกะแค่นั้นเลยฮะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่หลายๆ คนชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือชินโจอาคาเนะนั่นเอง ซึ่งเธอก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นของริกะเองครับ แต่ว่าเธอก็จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น ถ้าอยากรู้ก็ไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ต่อมาก็ตัวทรงที่ดู bad bad เนี่ยนะฮะ นั่นก็คืออเล็กซิสเคริปนั่นเอง ซึ่งเขาก็เป็นตัวร้ายในเรื่อง แน่นอนว่าไม่มีทั้งวันเกิดไม่มีทั้งข้อมูลอะไรเลย ต่อมานะครับตัวละครแอนจิก็ตามชื่อเลยนะครับแอนติก็เป็นตัวตรงข้ามกับกริดแมน และนี่คือร่างไคจูของเขา แต่ว่ามีสตินะครับสามารถควบคุมได้ ก่อนที่จะกลายเป็นกริดไนท์เพื่อนของกริดแมนนั่นเองทำไมเขาถึงกลายเป็นกริดไนท์ผู้ที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกริดแมนได้นั้นต้องไปดูกันนะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็น ข้อมูลไคจูที่ปรากฏในแต่ละตอนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ให้ทุกท่านดูภาพไปนะครับ ซึ่งการดีไซน์ตัวละครต่างๆ เนี่ย ถ้าทุกท่านเป็นแฟนอุลตร้าแมนแล้วก็รับรองว่าทุกท่านจะต้องคุ้นกับดีไซน์ไคจูบางตัวอย่างแน่นอนครับ ในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็น Grid Knight Suit นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นชุดสูทที่ได้เอามาใช้จริงนะครับผมใน Grid Knight Fight ซึ่งมีทั้งหมด 4 ตอน จะแถมมากับ DVD และ Blu-ray ของ SSSS Dynazenon ครับผม และในหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์คุณผู้กำกับคุณคาเนโกะโยชิยุกิ ซึ่งมีผลงานที่ทำกับ Trigger มามากมาย ไม่ว่าจะเป็น episode ไดตอนที่ 5 และตอนที่ 9 ของ SSSS GRIDMAN episode ไดตอนที่ 1 ตอนที่ 6 และก็ตอนที่ 9 ของ Cyberpunk Edge Runner และเป็น episode ไดตอนที่ 17 ของ Little Witch Academia และอื่นๆอีกมากมายที่ได้ทำร่วมกับ Studio Trigger ถ้าใครอยากไปติดตามผลงานของคุณคาเนโกะแล้วล่ะก็นี่คือ Twitter ของเขานะครับ ไปกดติดตามและให้กำลังใจอาจารย์กันเยอะๆนะครับ และในหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ End Credit ใน Movie ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับ Gridman Universe นะครับ ซึ่งจะเป็นฉากอะไรนั้นให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นคุณโออิชิมาซาโยชิ ซึ่งเป็นคนที่ร้องเพลงเปิดให้กับ SSSS GRIDMAN และ Dynazenon ครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของเขานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อทีมงานนะครับ ซึ่งทุก Pamphlet มีอันนี้หมดเลยครับผม และหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็น merchandise ต่างๆ ที่ขายในหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ และสามารถสั่งซื้อของออนไลน์ทาง Toho Animation Store ได้ครับ รวมไปถึงการโปรโมท Dynazenon ฉบับภาพยนตร์ที่เข้าวันที่ 10 มีนาคม และ Gridman Universe ที่เข้าวันที่ 24 มีนาคมเช่นกันครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pamphlet ของ SSSS GRIDMAN ฉบับภาพยนตร์นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆกับ 1,000 เยนที่เสียไป ข้อมูลแน่นขนาดนี้ ตัดสินใจถูกจริงๆที่ซื้อมาในวันนั้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ผมดูจบผมก็คิดว่าไม่ค่อยอยากจะเก็บสะสมเท่าไหร่ เพราะเหมือนกับผมได้ดูเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ภาพยนตร์ตัวนี้ก็คือเป็น recap จากทีวีซีรีส์มา มันก็เหมือนกับเราดูเรื่องเดิม เลยทำให้ผมนั้นไม่ได้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษในตัวภาพยนตร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่ซื้อดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วก็ซื้อมาจนได้ เพราะว่าเราเป็นแฟน Gridman ฮะยังไงก็ต้องซื้อ <laughs> ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรีวิว Pamphlet SSSS GRIDMAN เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่าน ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ